เป็นอีกเมนูหนึ่งที่สร้างรายได้ให้พี่หนึ่งในวันหยุดเมนูนี้คือข้าวไก่ทอดขมิ้นนั่นเองค่ะ และวันนี้พี่หนึ่งจะมาบอกเคล็ดลับการทอดน่องไก่ให้กรอบนะคะ คือเราต้องทำน่องไก่ให้ชิ้นใหญ่ขึ้นค่ะนี่ค่ะ พี่หนึ่งจะกรีดตรงกลางก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมากรีดด้านข้างตามแนวกระดูกของไก่เลยค่ะนี่ค่ะกรีดข้างล่างกรีดข้างบนเลยนะคะ อย่าให้ทะลุไปถึงข้างล่างนะคะ เพื่อนๆ เราก็จะได้อย่างนี้เลยค่ะ เพื่อนๆทำตามคลิปเลยนะคะ ก็จะได้น่องไก่ที่ใหญ่ขึ้นนะคะ และส่วนของสะโพกพี่หนึ่งก็จะเลาะเอากระดูกตรงกลางออกค่ะกรีดซ้ายกรีดขวาอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็จะแล่ให้เขาบางลงด้วยนะคะ เราก็จะได้สะโพกที่ชิ้นใหญ่ขึ้นเลยค่ะ เดี๋ยวพี่หนึ่งเทียบขนาดให้ดูค่ะ นี่คือเนื้อสะโพกเหมือนกันนะคะ แล่กับไม่แล่ค่ะ มาถึงพระเอกของเราเลยค่ะ ผงหมักขมิ้นจากภาคใต้นะคะ แบรนด์คุณนายค่ะ ปรุงง่ายสะดวกหนึ่งซองใช้เนื้อสัตว์ได้ถึงหนึ่งกิโลกรัมเลยนะคะ แค่ผสมน้ำเปล่า เจ็ดสิบมิลลิลิตร แค่นี้เราก็ได้ผงหมักที่อร่อยรสชาติเข้มข้นแล้วค่ะ ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยนะคะ หมักทิ้งไว้ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีค่ะ พอครบเวลาเราก็เอามาทอดเลยค่ะ พี่หนึ่งจะใช้ไฟกลาง สิบห้า นาทีแรกค่ะ พอครบ สิบห้า นาทีแล้วหนึ่งจะเร่งไฟให้แรงขึ้นทอดต่ออีก ห้า นาทีค่ะ เพื่อเราจะได้ไก่ที่กรอบขึ้นค่ะ นี่คือเคล็ดลับการทอดไก่ให้กรอบเลยนะคะ และเพื่อนๆก็จะได้ไก่ที่กรอบน่าทานอย่างนี้เลยค่ะ ส่วนเรื่องความหอมและความอร่อยนี้คือยกให้เลยค่ะ ผงหมักขมิ้นแบรนด์คุณนายเขาปรุงมารสชาติกลมกล่อมไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยค่ะ กดตรงตะกร้าของพี่หนูหนึ่งได้เลยค่ะหนึ่งซองสามารถหมักเนื้อไก่ได้หนึ่งกิโลเลยค่ะ เอาไปก่อนซองหนึ่งแล้วติดใจค่อยมากดซ้ำนะคะ ไก่ทอดธรรมดาคนขายเยอะแล้วเรามาขายไก่ทอดขมิ้นสูตรภาคใต้กันเถอะค่ะ และเคล็ดลับการทอดไก่การแล่ไก่พี่หนึ่งก็บอกไว้หมดแล้ว เอาไปทำตามกันได้เลย สงสัยอะไรถามได้ค่ะ